ใจเย็นใจเย็นเย็นค่อยๆมา
เดี๋ยวเราจะไปดูปิกาจูกันที่มา
เจอ
ป๊าป๊าทำไมไปไกลจัง
ถามคนมากเลย
มีบุคคลล่วงไปหลาย
ล่วงหมดแล้ว
ล่วงหลายอาการล่วงหลายอาการ
อ้าวยังไม่ล่วงล่วงคนหนึ่ง
ล่วงของหนึ่ง
รถแรงเกิน
เอาคุณเจมส์มาแล้วเหรอ
จะถึงไหมเนี่ยวันนี้
มาแล้วครับ แนวผมไม่น่ามาเที่ยวแบบนี้ว่ะ
บ่อยจัง สนุกท่าไหนอ่ะ
อันนี้เราไปกันไหนไปกันที่ไหน
สนุกแดนอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ขอโทษขอโทษคุณบูธเหลืองขอโทษขอโทษ
<laughs>
ขึ้นได้รถไม่ได้กดขึ้นหลังรถก็ได้
ปลาชีชุนชี
สายย่อสายย่อแล้วกันเรียบร้อย
เดี๋ยวมาครับลุงทับบุตรเดี๋ยวตก
ไปยืนประมาณกลางๆน่ะไม่ได้ไม่ร่วง
มายืนข้างหน้าผมก็ได้นะ
ทำไมเขาชะลอเราดูเราทุกคันเลยเนี่ย
ผมเปิดโวยวายน่ะ
สนุกท่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ท่าอะไรอ่ะ
ลีนแดน2อ่ะ
แป๊บนึงนะ
ห้าอีโมด มีคนตก
ที่สุด
ระวังตกนะครับสนุปปี้ ระวังตกนะ
อารุไม่ห่วงว่าเหรอว่าอยู่ท้ายสุดเลยนะเนี่ย
ไอห่วงเรื่องอยู่นะ
อัวเอาตัวหรือเอาตัวรอดได้นะ
ขอเพลงมันๆหน่อย
อุ้ยนั่นไงตกแล้วตกหนึ่งครับ
ขอเด็ด
ตก
เมื่อไหร่จะถึงแล้วเนี่ย
นั่น
อย่าลง
โอ้โหเกือบ
ทับถอยทับเลยคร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 ับทับเลยครับทับเลยครับ ปล่อยคนเสื้อดำเลยครับ
ยืนข้างหน้าเลยครับขึ้นข้างหน้าเลย
พี่
อ้าว
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ขึ้นให้รถเลยขึ้นรถขึ้นได้
พี่เจมส์
นั่นแหละ
ไม่ห่วงเพื่อนใหม่อ้วมั้งเหรอ
ฮะ
ไม่ห่วงคนนี้มั้งเหรอเพื่อนใหม่อ้วนะ
เอ้ยเขาดูแลตัวเองได้
เดี๋ยวชีนี้ขอเสียงคนหน้าตา ผม พร้อมแล้ว
โอ้เราเดินทางไกลอยู่นะครับเนี่ย
อันนี้ไปไหนกันครับ
น่าจะไกลอยู่อะ
ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว
เห็นเขาบอกว่าเขา mark เอาไว้แล้วแต่ไม่รู้ตรงไหน
ไป404กัน
แล้วไม่ใช่เหรอครับ
มันเลยมาไกลแล้ว
อ้าว
มัน ไกลแล้วนะฮะ
ไปรับคนที่กระดาษ404
เลยมาไกลแล้ว
ไกลมากแล้วบอกให้อีมาต่อรถเอง
มารับคนในเมืองไหม
อันนี้
โอ้เหมืองผมว่ารถเราไม่น่า
โดนไล่หวดมา
ใช่ใช่ผมก็ว่าไม่น่าพอ
หรือผมแดงอ่ะหรือนั่งอะไรอ่ะน่ะเก้าอี้ลอยเหรอ
กลัวเหรอฮัลโหลเราอยู่กันกี่คนเข้ามากี่คน
ใช้กำลังภายใน
เข้ามา
ล่วง
มีคนตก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 
ล่วงอีกแล้วล่วงอีกแล้ว
ถอยหลังถอยหลัง
ล่วงสองเลยป่ะนั่นทำไมมีคน
ไม่รอด
เดียวคนเดียว
อันนี้ไม่รอดแน่
ใครที่วิ่งอยู่ตรงนู้น
อีกคนนึงมีคนนึง
อีกคนนึงสองคนสองคน
สองคนอ่ะ
เอวากระชนกล่วงอ่ะ
คนนึงใครอ่ะ
ล่วง
นู่น
พี่ไม่ดูแล
ถอยหลังถอยหลัง
โอ้ หันดูแลเขาบ้างนะ
หรือลงทุกรอบหรือลงทุกรอบ
ไปเอาแดนมาหน่อยดีดีเจขับ
มีรถแรงระวังชนระวังชนมีรถแรงไหม
ขึ้นได้เปล่า
ขึ้นมาแล้วเลยเออต้องงั้นนี่มันหน่อย
พี่อมเขาไว้แด่เขาหล่นในจอ
ชิคในเลยชิคในเลย
ขยับมาขยับมานี่นี่
โอ้ยถ้าใส่นั้นยากผมแดง
ขึ้นตูดรถได้นะตูดรถก็ขึ้นได้
อย่าไปครับอย่าไป
ขยับมาขยับมา
ถ้ามันเบียดกันนะขึ้นท้ายรถเลยท้ายรถขึ้นได้เหมือนกัน
ทำไมไม่อยู่ตรงกระโปรงหน้าไปเลย
ไหลยาว
อยู่ไม่ได้
ขับยังไง
ให้คนขับมองรอบฮะ เมื่อกี้ ผมเดินมาจากนู่นนะที่ล้างหินน่ะ มาเจอพวกคุณยังไม่ได้ไปเบิกรถเลย ขึ้นรถคันนี้มาก่อน
น้องสาวบุญเนี่ยชื่ออะไร
ไปที่กี่เหล็กไหม
อะไรนะครับ
มีคนนะเปล่ากี่เหล็ก
คนหล่นครับคนหล่น
ตกอีกแล้ว
หล่นครับหล่นครับหล่น
ชนกตก
นี่ผมก็บอกให้อุ้มเขาไว้
ไม่น่าจะพอ
ถอยเบรก
เลยไม่ดูเพื่ออะไร ผมแดง
คือต้องอุ้มไว้สักคงแล้ว
ต้องอุ้มไหมอ่ะ ต้องอุ้มไหมอ่ะ จะได้ไม่ตก
ไปแล้ว
จอดรถไว้ข้างทางเลยครับ แล้วขึ้นรถมาเลยฮะ
นั่น
โอ้แสดงว่าใจไม่ได้เนี่ยคน
คนที่ยืนอยู่ด้านหน้าก็จุดแทนหน่อยนะครับให้เปรียบเหมือนคนอื่นบ้างนะ เหรอครับคน ใครที่ยืนเบียดกันก็กดอุ้มไปเลยครับแล้วก็ไปวางไว้ตรงกลางแล้วเลย แต่พื้นที่เขาตื่นเต้นหน่อยเนาะ
สวยครับบุกรถครับสวยครับ
เอว
เฮ้ย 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 ผมลอยได้เฉยเลย
ก็ซิล่าเราอยู่หน้าบ้าน
ให้อุ้มเปล่า
ครับผมขอโทษทีเมื่อกี้ผมกลางอากาศเลยนะ
อ้าวเลือกก็ตกเหมือนกันเหรอ
ไม่ผมเมื่อกี้ลอยอยู่กลางอากาศ
ต้องเอารถไอ้นี่มา
ขึ้นข้างก็ได้ครับขึ้นข้างล่างก็ได้กระโดดขึ้นข้าง
รถ100 โลอ่ะ
นั่น
เอาดัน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 
ข้างก็ได้ครับ
ครับ
ขึ้นรถไหมคะ
ได้แล้วครับ
กดดันเลยกดดันเลยกดดันเลยรถโอเคแล้วนะ
ค่อยๆค่อยๆโชเฟอร์
ผมจะทำนี้เลย
รถแรงจังเลยครับ
ค่อยๆเลยค่อยๆเลยแบบ30 40เลย
เอววางตกนะ
นั่น
อันนี้เราจะไปตรงไหนครับเนี่ย
ตกอีกหนึ่ง
พาไปดูหมีพาไปดูหมีเวลามันใกล้จะหมดแล้วเร็ว
อะไรใครเลย
ให้อุ้มไว้ไหมครับ
คุณรถอย่างแรงเลย
รถคันนั้นอยากตามมาน่ะ
ต้องรอสักคนแล้วแหละ
อุ๊ย
นั่นไงล่วงแล้ว เอ้า
อุ้ยปั๊มระเบิด
ระเบิด
ระวังตกนะครับ คนที่ยืนอยู่ข้างผมอะ
ให้อุ้มไว้ไหมครับ จะได้ไม่ตก
ขี้เกียจเต้นละนั่งเลยแล้วกัน
เอ้าอีกคนไปไหนอ่ะ
นั่ง
มีคนหายมีคนหาย
นี่ไงล่ะ
หล่นหล่นหล่นคนครับหล่น
แล้ว
มีคนหล่น
โอ้รถคันนี้ผมว่ามันไม่น่าจะ
ผู้หญิงหายไปไหนนะครับ
น่าจะไม่น่าจะถึงนะคะวันนี้
ผมทองทองอะ
ไม่เหมือนมีคนหายคนหนึ่งปะ
คนไหน
ผมทองอะ
หายอยู่ในรถอยู่ข้างล่างไปดี
อ๋อ
ขึ้นรถเลยค่ะ ขากลับแล้วค่อยขึ้นข้างบน
ให้อุ้มไหมครับ
ชานุกหายไปไหนอ่ะ
อยู่ในรถ
โอเคโอเค
เก็บมาก็ได้ครับ
แต่พอชูเฟอร์แต่พอ อันไง
หล่นครับหล่นสองเลย
ตายครับ ถึงไหมเนี่ยวันนี้
ใช่ถึงว่าเดี๋ยววันนี้
ให้อุ้มไหมครับ
ไม่ทันแล้วเด้อ
เดินไวกว่าไหมอ่ะ
ขึ้นรถขึ้นในรถเลยขึ้นในรถก่อน
ให้อุ้มเปล่า
ผมขึ้นข้างในด้วยเดี๋ยวด้วย
ขึ้นในรถเลยขึ้นในรถเลยในรถก็มีแล้วเลย
ไปดู
เราก็วางเลยวางแล้วให้ขึ้นในรถตั้งเองเลยง่ายดี
มันเลยจังหวะนั่งกับอากาศด้านด้วย
ว่าใช้กำลังภายใน
ใช่โย
ถึงแล้วค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ โรงเรียนล้างเหรอ
เฮ้ยน่ากลัว
จอดเลย
เดี๋ยวหานี่ก่อนนะ ต้องหาตาผีแป๊บหนึ่งนะ โอ้ย
นั่นวัวลมแล้ว
เอาตาคนตัวผีอ่ะลงรถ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 
เรามาถ่ายรายการกันใช่ไหม
นะครับ
น่าจะใช่เหรอเด
เดี๋ยวนะ เดย์เรียกผมเดย์
ตำรวจเขามีไฟฉาย
ไปครับ
เปิดซาวเลยเปิดซาวค่ะตามต่อแถวค่ะต่อแถว
มีไฟฉาย
หาย
ตาเลยดีจีเดินตาม
ผมไปครับไปครับทุกคน
ตี 3แล้วเนี่ย
โอ้โหจังหวะนี้
ไปครับผม
ผมกลัวหมดแล้วครับ
ขอซาวหน่อยขอซาวหน่อย